ไปเที่ยวกันไซเล่า
สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเดินทางกันต่อเลยนะคะ อี พี นี้เราจะขับรถจากอำเภอเมืองน่านหรือน่านนครนะคะ ไปเที่ยวน้ำตกสะปัน แล้วกลับมาพักที่อำเภอบ่อเกลืออีกหนึ่งคืน ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆค่ะ กับระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ เราจะแวะคาเฟ่กันก่อนนะคะ เพราะว่าคนขับอะขาดคาเฟอีนไม่ได้ค่ะ ขาดแล้วใจสั่น หมดเรี่ยวหมดแรง กินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวค่ะ เราจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะถึงคาเฟ่แล้วเส้นทางจะมีความคดเคี้ยวมากขึ้น เพราะเราขับอยู่บนภูเขานะคะ บางช่วงอ่ะเรียกได้ว่าขับอยู่บนสันเขากันเลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆค่ะเราจะสังเกตเห็นป้ายจราจรและสัญลักษณ์ต่างๆตลอดเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้ง ทางขึ้นเขาลงเขา ถนนลื่น หรือป้ายแนะนำความเร็ว ก็สนใจเขาหน่อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านกาแฟร้านแรก มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มบริการนะคะ มีที่นั่งเล่น นั่งทาน และนั่งชมวิวค่ะ เราไปช่วงเดือนธันวาคมนะคะ น่าจะเก็บเกี่ยวพืชผลกันหมดแล้วนะคะ เราเลยเห็นภูเขาโล้นๆแบบนี้ ถ้าเป็นหน้าฝนคงจะเขียวชอุ่มทั้งดอยเลยนะคะเรามาเดินทางกันต่อเลยนะคะ ดับเบิลยู เอส กิ่วม่วง และม่อนกิ่วม่วงค่ะ ทั้งสองร้านนี้อยู่ติดกันเลยนะคะมีที่นั่งและที่ถ่ายรูปอยู่หลายจุดเลยนะคะ ที่นี่เราไม่ได้ทานอาหารนะคะ เพราะเราทานจากร้านแรกแล้วจุดต่อไปเลยนะคะ จุดชมวิวถนนเลขสามหรือโค้งเลขสามค่ะ ดูจากแผนที่เราจะรู้ได้เลยนะคะ ว่าทำไมถึงเรียกถนนเลขสามหรือโค้งเลขสามในการขับรถชมวิวนะคะ ถ้าช่วงไหนไม่มีต้นไม้บังค่ะ ก็จะเห็นวิวกว้างๆแบบนี้เลย ถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างสลับกันไปนะคะ ชมเส้นทางกันไปก่อนนะคะ วิวกันไปก่อนนะคะ เวลาขับรถขึ้นเขาลงเขา อย่าลืมใช้เกียร์ต่ำนะคะ เพื่อให้รถมีกำลังมากพอที่จะขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง แล้วพอตอนลงก็จะได้ใช้เบรกน้อยลงนะคะ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบค่ะ ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวถนนเลขสาม หรือถนนโค้งเลขสาม ระวังรถกันด้วยนะคะ จุดนี้เห็นหมายเลขสามชัดๆเลยนะคะ วิวโดยรอบค่ะ จุดต่อไปเลยนะคะ จุดชมวิวถนนพับผ้าค่ะ เห็นที่เราก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะ ว่าทำไมถึงชื่อถนนพับผ้า แบบนี้เลยค่ะ เส้นทางถัดไปค่ะ จะเป็นถนนที่เราจะไปที่พักนะคะ เราจะเลี้ยวซ้ายออกจากถนนเส้นหลักคือถนนหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าสองเส้นนี้ขนานกันไปนะคะ แต่เส้นหลักเนี่ยจะวิ่งตามไหล่เขาซึ่งสูงกว่าค่ะ จะเป็นถนนเส้นเล็กๆนะคะ แต่วิวสวยค่ะ เราไปถึงช่วงบ่ายแดดดีมากนะคะ วิวสวยทะลุกระจกมาเลย เส้นนี้จะมีรีสอร์ทสวยๆอยู่หลายที่นะคะ เรายังไม่ได้เข้าที่พักนะคะ เราขับเลยไปที่หมู่บ้านสปันก่อน เราเลือกจะไปทานกลางวัน ที่ร้านครูพึ่งค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง รสชาติดี บรรยากาศงามค่ะ ถ่ายจากร้านครูพึ่งนะคะ วิวสวยน้ำใสค่ะ ทางด้านขวามือคือร้านครูพึ่งที่เราเพิ่งทานอาหารกันนะคะ สะพานที่เห็นคือสะพานสะปันค่ะ เขาบอกว่าเป็นสะพานใหม่นะคะ สะพานเก่าจะอยู่อีกที่หนึ่ง ทานเสร็จแล้วเราก็ไปน้ำตกกันต่อเลยค่ะ ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร เราเลยตัดสินใจที่จะเดินไปค่ะ ระหว่างทางค่ะ ทางเดินบางช่วงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดินเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องปีนป่ายอะไร รอบนี้เด็กๆเจอของแปลกด้วยค่ะ
ต้นไม้เต้นระบำเหรอ นี่ไงอ่ะ
ด้วยค่ะ ต้นไม้เต้นระบำ ไม่รู้เหตุผลในการเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกันนะคะ ใครทราบก็ช่วยบอกทีค่ะ อาจจะเป็นทิศทางของลมก็ได้นะคะ ไม่ทราบเหมือนกัน แต่จากที่เคยเดินป่าเที่ยวน้ำตกมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ที่เห็นแบบนี้ ถึงจุดแรกแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ไปต่อนะคะ เพราะว่าแม่หมดแรงแล้ว เดินมา สิบห้า นาที แต่ความรู้สึกเหมือนเดินมาเกือบชั่วโมงเลยล่ะค่ะ เกือบชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ก็เลยเดินทางกลับดีกว่าค่ะ รีสอร์ทแถวๆน้ำตกนะคะ เราไม่ได้เดินทางไปเที่ยวกันต่อนะคะ ด้วยข้อจำกัดของเวลา ถึงแล้วค่ะ ที่พักของเราคืนนี้ เติมฮักฮิมมางรีสอร์ท มาทันพระอาทิตย์ตกพอดีเลย ที่เราเลือกที่พักแห่งนี้นะคะ นอกจากราคาที่ไม่สูงเกินไปสำหรับเราแล้ว ก็เป็นเพราะวิวด้านหลังของที่พักแบบนี้ค่ะ ภายในห้องพักค่ะ มีอุปกรณ์ดริปกาแฟให้ มีเครื่องบดพร้อมเมล็ดกาแฟให้ ชงได้ประมาณ สองถึงสาม แก้วค่ะ มาเดินถ่ายรูปเล่นกันค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว เราไม่ได้ลงเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นน้ำน้อยแล้วก็มีตะไคร่น้ำเยอะไปหน่อยค่ะ ที่พุ่มไม้เชิงเขาด้านซ้ายนะคะ จะเป็นส่วนของถนนเส้นหลักค่ะ มื้อเย็นวันนี้เป็นหมูกระทะนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เจอหมอกแบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะคะ วิวด้านหลังค่ะ แสงแดดเริ่มมาแล้วนะคะ ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรกัน อาหารเช้าค่ะ เสิร์ฟให้ที่ห้องพัก หัดดริปกาแฟกันค่ะ
วน ก้นหอย ให้เปียกให้ทั่ว โอเคพอยกขึ้น วางไว้ข้างๆก่อน เดี๋ยวเมื่อย
วิวโดยรอบก่อนเช็คเอาท์ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ชมบ่อเกลือโบราณ แปดร้อย ปีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ น้ำในบ่อนี้เป็นน้ำเกลือที่ไม่เคยเหือดแห้งไปเลยนะคะ เอามาทำเกลือสินเธาว์ภูเขานะคะ
เดี๋ยวสิ
บ่อนี้มีความลึกประมาณ สิบหก เมตรนะคะ เมื่อเราตักน้ำเกลือขึ้นมาแล้ว เราจะมาพักก่อนค่ะ แล้วเอานำมาต้มอีกทีค่ะ
คือเราตักจากจากในบ่อตรงเนี้ยมาไว้มาพักไว้ก่อนมันจะง่ายเวลาเราตักต้ม
จากการสอบถามนะคะ ดอกเกลือจะเกิดขึ้นในช่วงแรกของการต้มค่ะ เขาจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นดอกเกลือจะถูกตักออกมาก่อนค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเกลือธรรมดาที่ตกตะกอนอยู่ที่ก้นหม้อต้มค่ะ
และดอกเกลือของที่นี่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมพีระมิดนะคะ ซึ่งสวยงามและดูแปลกตาดี
ผลิตภัณฑ์จากเกลือของที่นี่มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือที่ใช้ทาน เกลือสปา เกลือแช่มือแช่เท้า เกลือล้างผัก หรือแม้แต่สบู่บาธบอมก็มีหมดเลยนะคะ
และยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายมากนะคะ ใครไปแถวนั้นก็แวะไปชมและไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามมีห้องน้ำบริการนะคะ เสียค่าบริการเล็กน้อย สะพานไม้ไผ่นี้มีกิมมิคเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เราสามารถเขียนชื่อหรือข้อความลงในวงไม้ไผ่ แล้วมาห้อยไว้ที่นี่ได้ค่ะ วงละสิบบาทนะคะ ใครอยากจะต่อลมหายใจให้สะพานไม้ไผ่ก็เชิญเลยค่ะ และที่ใต้สะพานไม้ไผ่สามารถเดินเล่นและให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้เราขอจบการเดินทางไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่อำเภอปัว โดยพักที่ดอยสะกาดหนึ่งคืน และที่ปัวอีกหนึ่งคืนนะคะ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเดินทางต่อกับเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย